ครับพบกับจรุ่นนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับจรุ่นจะมาพาออกกำลังกายที่เก่านะครับเนาะ เป็นทางง่ายๆที่จรุ่นนำมาใส่ตลอดนะครับเนาะ มื้อนี้จะพามากระโดดนะครับเนาะเก่งกล้ามท้องกระโดดนะครับเนาะ คือจะเฮากระโดดเสียกนะครับแต่ว่าเฮาเป็นการขมแมวท้องนะครับขมแมวท้องก็ไปลึกๆนะครับเนาะ ขมแมวท้องก็ไปลึกๆแล้วเฮากระโดดนะครับเนาะ มันจะได้เฉพาะกล้ามท้องโดยตรงนะครับเนาะคันเฮากระโดดเสียกซื่อๆคันเฮาบ่ เก่งกล้ามท้องเฮาสิบ่ได้นะครับเนาะเฮาสิเป็นการลดความอ้วนซื่อๆแต่ว่าจะบ่ได้กล้ามท้องนะครับเนาะคันเฮากระโดดก็จะมีการ กระแมวเข้าไปให้สุดนะครับเนาะ กระแมวเข้าไปให้สุดเท่ากับ นะครับเนาะมันก็กระโดดนะครับเนาะ เราจะรู้สึกว่าเราจะ เป็นขั้นๆตรงนี้นะครับเนาะ กระแมวเข้าไปให้สุดนะครับแล้วเราก็กระโดดนะครับเนาะ มันจะเป็นซอยเฮาลดไขมันหน้าท้องได้ดีที่สุดนะครับเนาะ จะรุ่นก็เฮ็ด3เซตเนาะเซตละ100นะครับเนาะเซตหนึ่งก็พัก15นาทีนะครับเนาะ มันจะซอยเฮาลดไขมันหน้าท้องได้ดีที่สุดนะครับเนาะเฮ็ดไปพร้อมกันนะครับ <laughs>